พี่หลิวขอการคำนวณภาษีส่วนบุคคลอย่างง่ายหน่อยครับ
มีใครทำงานมาหลายปีเสียภาษีมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังงงๆอยู่เรื่องของการคำนวณภาษี เอาเป็นว่า save คลิปนี้เก็บไว้ดูนะคะ เวลาไปอ่านเรื่องภาษีก็จะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ หลักการคำนวณภาษีส่วนบุคคลของเราจริงๆมีหลักการง่ายๆ ดังนี้เลยค่ะ เอารายได้ของเรานะคะที่ได้รับมาทั้งปีมาหักลบออกจากค่าใช้จ่าย หักลบออกจากส่วนของค่าลดหย่อน หลังจากนั้นก็จะเหลือเป็นยอดเงินสุทธิที่เอาไปคำนวณภาษีต่อ สมการหักลบคณิตศาสตร์ง่ายๆแบบนี้นะคะ แต่เชื่อไหมว่าทำเอาหลายๆ คนงงเลยเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราต้องมาทำความเข้าใจในตัวแปรแต่ละจุดกันค่ะ ตัวแปรแรกก็คือตัวเรื่องของรายได้นะคะพศไหนพศนั้นนะคะ รับเงินมาพศไหน เราก็ดูตามปีพศนั้นเลย เอาเงินยอดนี้มาเป็นตัวตั้งไว้ค่ะ ต่อมาก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย ก็คือต้นทุนในการทำงานของเราสรรพากรมองว่าที่มาของรายได้คนละแหล่งกันนะคะ ก็จะมีต้นทุนภาระค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกัน โดยจะแบ่งหมวดประเภทของรายได้ออกเป็น 8 หมวดนะคะ ที่เราจะได้ยินกันว่า 40 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 ไปจนถึงวงเล็บ 8 ค่าใช้จ่ายของรายได้แต่ละประเภทไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าตัวที่เราคุ้นชินมากที่สุดก็คือรายได้จากพวกเงินเดือนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเงินได้ประเภท 1 ค่ะ รายได้ประเภท 40 วงเล็บ 1 จะหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท ส่วนหมวดอื่นๆนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันอีกที ต่อมาก็คือเรื่องของค่าลดหย่อนค่ะ ส่วนนี้ก็คือมาตรการช่วยนะคะ ในเรื่องของรายจ่ายหรือเงินออมที่เป็นผลดีต่อรัฐ มีหลายรายการมากเลยนะคะ ส่วนนี้ก็ให้เรานำยอดมาแสดงค่ะ เพื่อที่ว่าเงินได้ที่เราจะได้ไปคำนวณภาษีต่อจะได้ลดน้อยลง สุดท้ายก็จะเหลือเป็นยอดเงินได้สุทธินะคะ ที่เราก็จะไปคำนวณภาษีตามอัตราขั้นภาษีต่อไป ให้เราเข้าใจก่อนว่าคอนเซปต์เป็นแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องรายละเอียดของแต่ละจุดกันอีกทีในคลิปต่อๆไปนะคะ